ตำนานแม่เล้าสร้างวัดที่สมเด็จพระพุฒาจารย์บอกว่าได้บุญเพียงเศษบุญ หากจะมองย้อนกลับไปอดีตในสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 สยามในยุคนั้นเหล่าบุรุษทั้งหลายต่างก็ทราบดีว่าบริเวณตรอกย่านเยาวราชหรือปัจจุบันก็คือถนนเจริญกรุงซอย 14 เป็นย่านโคมเขียว หรือหลายคนก็จะเข้าใจว่านี่คือซ่องของโสเภณีซึ่งมีรูปแบบชั้นสูงไปจนถึงระดับล่างๆ โดยมีโรงเยแฟงเป็นหนึ่งในซ่องโสเภณีที่นิยมของชนชั้นนำและแน่นอนค่ะว่าผู้ที่เป็นเจ้าสำนักโสเภณีหรือแม่เล้านั้นก็คือยายแฟงนั่นเอง บางก็เรียกว่าย่าแฟง ซึ่งก็นับเป็นผู้มีฐานะร่ำรวยจากกิจการดังกล่าว หวนนึกกลับไปในสมัยนั้นพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 พระองค์ทรงศรัทธาในพุทธศาสนาอย่างแรงกล้าเป็นเหตุให้บรรดาขุนนางชนชั้นสูงตลอดจนผู้มีฐานะร่ำรวยทั้งหลายก็เลยนิยมสร้างวัดแน่นอนค่ะว่ายายแฟงผู้เป็นหนึ่งในบุคคลร่ำรวยในยุคนั้นแล้วก็มีความศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็เลยรวบรวมเงินร่วมกับบรรดาลูกๆของนางลูกๆนี้ก็หมายถึงหญิงงามเมืองทั้งหลายในสำนักนั่นแหละค่ะเอาเงินมาสร้างวัดแห่งใหม่ขึ้นในปีพุทธศักราช 2376 ซึ่งไม่มีชื่อเป็นทางการค่ะแต่ว่าชาวบ้านนี่เขาเรียกว่าวัดใหม่ยายแฟงก็มีเรื่องเล่ากันค่ะว่าในงานสมโภชวัดแห่งใหม่นี้ยายแฟงก็เลยนิมนต์มหาโตไปเทศในงานสมโภชฉลองการสร้างวัดมหาโตในเวลาต่อมาก็คือสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีหรือหลวงปู่โตนั่นแหละค่ะมหาโตท่านก็เป็นพระเทศประเภทขวานผ่าซากก็เลยเทศไปตรงๆว่าเจ้าภาพทำบุญด้วยทุนรอนจากผลเช่นนี้ก็คือเงินจากโรงโสเภณีนะคะย่อมได้อานิสงส์เพียงสลึงเฟื้องของเศษบุญเท่านั้นอันหมายถึงได้บุญเพียงแค่เศษเสี้ยวน้อยนิดไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยยายแฟงได้ยินดังนั้นก็โกรธมากค่ะจนเกือบจะได้ด่าพระเอาซะแล้วแต่ด้วยความที่มหาโตเนี่ยเป็นพระสงฆ์ที่คนในรั้วในวังเขานับถือกันมากยายแฟงก็เลยได้แต่แสดงความไม่พอใจด้วยการยกเครื่องกัณฑ์เทศกระแทกถวายไปค่ะหลังจากเหตุการณ์นั้นยายแฟงก็นิมนต์ทูลกระหม่อมพระมาจากวัดบวรนิเวศวิหารค่ะซึ่งทูลกระหม่อมพระนี่ต่อมาก็คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ค่ะมาเทศเพื่อหวังจะแก้หน้าจากการเทศของมหาโตในคราวก่อนค่ะแต่ทูลกระหม่อมพระทรงเทศนาในแนวทางเดียวกันล่ะค่ะว่าหากทำกุศลด้วยจิตขุ่นมัวก็ได้ผลน้อยแต่ถ้าเป็นความเห็นของอาตมาแล้วคงจะตัดสินให้ได้บุญเพียง2ไพเท่านั้นซึ่งคราวนี้ก็เปรียบเป็นหน่วยเงินที่น้อยยิ่งกว่าสลึงเฟื้องซะอีกค่ะอย่างไรก็ดีเรื่องราวข้างต้นก็เป็นเพียงเรื่องเล่าบทหนึ่งของการแรกเริ่มสร้างวัดแห่งนี้นะคะโดยต่อมาเนี่ยในสมัยของรัชกาลที่ 4 ลูกหลานของเยแฟงก็ได้บูรณะวัดใหม่พร้อมกับทูลเกล้า ขอพระราชทานนามวัด พระองค์ก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานนามว่าวัดคณิกาผลค่ะ อันมีความหมายว่าวัดที่สร้างด้วยผลประโยชน์ของหญิงงามเมือง แน่นอนค่ะว่าภายในวัดคณิกาผลก็มีสิ่งสำคัญที่น่าสนใจค่ะ อย่างพระอุโบสถประดิษฐานหลวงพ่อทองคำ พระพุทธรูปประธานศิลปะสุโขทัย พระวิหารหลวงพ่อองค์ดำ พระพุทธรูปสร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 ซึ่งวันนี้ก็เป็นพระพุทธรูปสีทองอร่าม แต่ก็สันนิษฐานกันค่ะว่าในอดีตเคยเป็นองค์สีดำมาก่อน โดยมีพระพุทธรูปองค์จำลองสีดำประดิษฐานอยู่ด้านหน้าด้วย พระพุทธรูปปางบำเพ็ญทุกรกิริยา หอระฆังก่ออิฐถือปูนแบบเก่า หลังคาประดับลายปูนปั้นเขียนสีเป็นต้นค่ะ นอกเหนือจากสิ่งก่อสร้างหรือวัตถุทางพุทธศาสนาแล้ว ภายในพระวิหารองค์ของหลวงพ่อดำก็จะมีรูปหล่อของยายแฟงค่ะ ด้านหลังอุโบสถก็เป็นที่ตั้งของอาคารย่าแฟงนะคะ ซึ่งก็เป็นอาคารที่สร้างใหม่ในปี 2523 ค่ะ ด้านในนั้นก็มีรูปปั้นยายแฟงครึ่งตัวภายในตู้กระจกค่ะ มีข้อความจารึกไว้ที่ฐานค่ะว่าวัดคณิกาผลนี้สร้างเมื่อพุทธศักราช 2376 โดยคุณแม่แฟง บรรพบุรุษของตระกูลเปาโรหิต ซึ่งก็มีคนนำของไหว้มาสักการะบูชาค่ะ ด้วยความเชื่อที่ว่าถ้าเกิดขอพรจากย่าแฟงหรือยายแฟงเนี่ยจะสมหวังในเรื่องของความรักแล้วก็โชคลาภการงานด้วยนะคะ ตำนานแม่เล้าเจ้าสำนักนางโลมผู้สร้างวัดในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ค่ะ เพราะว่าหลังจากยายแฟงเสียชีวิตไปแล้ว บุตรสาวที่ชื่อว่านางกลีบสาครวาสีหรือแม่กีบค่ะ ก็ดำเนินกิจการหญิงงามเมืองต่อไป เรียกว่าโรงแม่กลีบ แถมยกระดับให้ดูดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ เป็นซ่องโสเภณีชั้นสูงที่หรูหราตกแต่งด้วยข้าวของอย่างดี ซึ่งแม่กลีบก็เดินตามรอยของมารดาในเรื่องของการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยได้สร้างวัดขึ้นเป็นที่ซึ่งสวนดอกไม้ของยายแฟง ห่างจากวัดคณิกาผลประมาณแค่ 300 เมตรค่ะ บริเวณปลายตอกเต้า เมื่อปีพุทธศักราช 2407 ปลายรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ค่ะ พระองค์ทรงกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานนามวัดว่าวัดกันมาตุยารามค่ะ ซึ่งก็หมายถึงวัดที่มารดาของนายกันเป็นผู้สร้างนั่นเอง เพราะว่าชื่อของบุตรชายนางกลีบเขามีชื่อว่ากันค่ะ ชื่อของนายกันนี้นะคะ ก็มาจากการที่ไปยกลูกชายใส่กันเทศของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตค่ะ ด้วยความเชื่อที่ว่าจะได้เลี้ยงง่ายๆ แต่ว่ากันว่ามีการเขียนสะกดผิดค่ะ จากกันกอไก่ไม่หันอากาศนอนเนนทอนางมนโทกลันนะคะ ก็กลายเป็นกอไก่ไม่หันอากาศนอกันค่ะ จึงปล่อยให้ใช้แบบนั้นไปจนถึงปัจจุบันค่ะ ทั้งนี้ต่อมาในกันเนี่ยก็เข้ารับราชการเป็นมหาดเล็ก และก็ได้นามว่าพระดรุณรักษาค่ะ วัดกันมาตุยารามเป็นวัดขนาดเล็กค่ะ อยู่ในพื้นที่ชุมชนเชื้อสายจีน ภายในวัดก็มีสิ่งก่อสร้างสำคัญอย่างพระอุโบสถ ประดิษฐานพระประธานนามว่าพระอริยกันมหามุนีค่ะ ภายในมีจิตรกรรมพุทธประวัติวิจิตรมาก ที่สันนิษฐานว่าน่าจะวาดไว้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 เจดีย์ทรงระฆังคว่ำแบบลังกาสีขาว สร้างเลียนแบบธรรมเมฆาสถูปของอินเดียค่ะ ซึ่งเป็นทรงเจดีย์ที่มีเพียง2แห่งในประเทศไทยเท่านั้น ซึ่งอีกแห่งหนึ่งก็เป็นเจดีย์องค์เล็กค่ะที่วัดโสมนัสราชวรวิหารนั่นเองค่ะ ซุ้มประตูทางเข้าวัดก็เป็นงานปูนปั้นที่มีความสวยงามวิจิตร รวมถึงยังมีศาลเจ้าแม่กวนอิมด้านหน้าอีกด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามเมื่อตัดภาพมายังปัจจุบันนี้ก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งวัดที่เหล่าสายมูเขาต่างตบเท้าเข้าไปขอพรกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันอยู่ค่ะ แนะนำหนังสือรานอลิลาดพ่ายค่ะ หนังสือทรงคุณค่าจากบทความของนักเขียน 9 ท่าน จัดทำพิเศษสำหรับแฟนๆสถาบันทิศทางไทยค่ะ พิเศษวันนี้หนังสือพร้อมเสื้อราคาเพียง 1,200 บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนเสื้อมีจำนวนจำกัดนะคะ เหลือไม่ถึง 150 ตัวแล้วค่ะ รีบๆกันหน่อยนะคะ
หนังสือที่คนไทยต้องอ่าน รานอริราชพ่าย จักรีวงศ์คงอยู่คู่ไทย ผู้คิดร้ายต้องพ่ายมลายสิ้น 9 บทความ 9 นักเขียน จองด่วน โปรโมชั่นเฉพาะพรีออเดอร์ 1,000 เล่มแรก แถมฟรีเสื้อยืด 1 ตัว ในราคาเพียง 1,200 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ โทร 02 114 6663